คลิปหน่อยว่าทริปฮ่องกงเป็นไงบ้าง ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้ว
เมื่อกี้ดูคลิปรถไฟเหาะ
<laughs> แล้วนะแม่ขอถามหน่อยว่าชอบอันไหนมาก ระหว่างดิสนีย์แลนด์กับโอเชียนพาร์คชอบอันไหน
โอเชียนพาร์ค
เพราะว่า
เออโอเชียนพาร์คไม่ค่อยเสียวดีนี่แหละ มองไปไก่ตาแตกเลยที่ลงเนินมา เลี้ยวไหลลงมา จาก Frozen ตรงนั้นอะมองไปไกลตาแตกเลย
เหรอ แล้วกินอาหารอะไรที่ชอบที่สุดในที่นี่
ข้าวหน้าเนื้อที่ดิสนีย์
อ๋อ กินหมดชามเลยนะ เป็นวันหิวด้วยมั้ง แล้ว โรงแรมเป็นไงบ้าง
สิบดาว
ดีใช่ไหม อืม แล้วจะ มาอีกไหมถ้าเกิดชวนมา มาอีกอะแล้วถ้าเกิดแม่อยากกินข้าวหน้าเป็ดแล้วแม่ชวนมา มาไหม
ร้านตา
ไปกินร้าน
เม้งเป็ดย่าง
เม้งเป็ดย่างแทน
ใครที่อยู่ตราด
แล้วของที่ได้ไปอ่ะได้อะไร ของฝากที่ได้ไปดีปะ
ได้ ได้ลอสโซ่
ลอสโซ่คืออะไร อ๋อหมีสีชมพูอะนะ
ใช่
แล้วอะไรอีก
แล้วก็ บูนี่เอาพ่อมาดู
เออ ไม่ต้อง ไม่เป็นไร บูนี่เนาะ แล้วก็อะไรอีกอะ ที่คาดผม จากโอเชียนพาร์คนะ
ไม่ใช่โอเชียนปาร์คดิ
ใช่ แม่ซื้อจากโอเชียนพาร์ค
ไม่ใช่ของมัน อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็ได้ดินสอ
แล้วได้ไอ้นี่ด้วย
แก้วกินกาแฟ
เออแก้วจากคริสต์มาสเนาะ
เนี่ยไปตกปลา แล้วก็ตกกล่องได้
แล้วหนาวไหม หนาวเนาะ ดีนะ
เนี่ย
ส่งท้ายปีนะ
ขนาดในสนามบินยังหนาวเลย
ดูแก้มดิ ติดสองวันแล้วไม่หลุด Merry Christmas and a Happy New Year
ต้อง สงสัย ไม่ต้องสงสัยนะว่าจ้องอะไรจ้องป๊อปมาร์ทเขาอยู่
อ๋อ
อยากได้ ซื้อของเล่นไปแล้ว
อดได้ป๊อปหมาเพราะว่าเลือกตุ๊กตาในดิสนีย์แลนด์แล้วเนาะ
ไม่เป็นไร
โอเค
ป๊อปมาร์ทก็เอามาทำอะไรไม่ได้กินไม่ได้ด้วยอันนั้นอะ
โอเค
ไอ้บูนี่อะ
<laughs> รีวิวอันนั้นหน่อย ไอ้บ้านพิศวงอะ
อ๋อไอ้ลิงนั่นนะ
Mystic Manor
โคตรเกรียนเลยอะ
ทำไมอ่ะ มันเป็นไง ทีแรกเราเป็นเรารู้สึกว่ามัน
สมมติว่าเนี้ยเป็นกล่องที่ห้ามเปิดใช่ไหมกล่องดนตรีอะไอ้สมมติอันนี้คือลิงมันไปเปิดกล่อง โอ้
แล้วตอนแรกแม่บอกว่าไง
แต่ละมือแต่ละเดย์
<laughs> แม่บอกว่าไง
ลิงมันเอาตัวอะไรออกมาจากกล่องไม่รู้
<laughs> น่ากลัวเลยใช่ไหม
เออ ก็มาทำได้ว่าอยากจับลิงยัดส้วม
<laughs>
โคตรเกรียนเลยไอ้ลิงนี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ
คลิป
บ๊ายบาย